สวัสดีครับอยู่กับช่องนุหกล้อซิ่งครับ วันนี้มาดูแมคโคร PC 130 รุ่น 8 นะครับ ลงเล่นโคลนนะครับ นี่จะตักโคลนออกเพื่อ จะเอาดินดานข้างล่างนะครับ บ่อนี้จะทำบ่อเป็นบ่อเก่านะครับจะทำให้มันลึกกว่าเดิมครับ เจ้าของเขาอยากได้ความลึกประมาณ อีกลงอีกประมาณ 3-4 เมตรครับ ก็ต้องเปิดโคลนออกแต่ โคลนลึกครับประมาณ เอวเกือบถึงเอวนะครับ โคลนบ่อนี้ ก็เลยต้องเอาแมคโครลงไปไล่โคลนออกก่อนนะฮะ เพื่อจะเอาดินดานข้างล่าง แต่ประสบผลสำเร็จไปแล้ว 20% นะครับรถหกล้อลงมีทางลงไปแล้วครับ เหลือแค่เปิดตรงโคลนนี่ออกแล้วก็เอาดินดานขึ้นไปครับ มาดูการ ขุดของเสียเต้ยครับ กับทีมงานบุญรอด รถไถก็ เห็นแมคโครทำก็อยากทำด้วยนะอยากเลยก็เลยลงไปเล่นโคลนด้วยนะฮะ ยาวเล่นครับอันนี้เพื่อความเร็วนะครับเลยช่วยกันครับ นี่นะครับ รถไถก็อยากลงลึกๆด้วยนะครับ นี่เห็นแมคโครลงไปล้อจมมิดก็อยากเอาล้อมิดบ้างครับก็ลองดูครับ L47 ทีมงานบุญรอดครับ อันนี้ดูแมคโครไปก็ลุ้นรถไถไปด้วยเลยนะครับ <laughs> ว่ารถไถจะถอยขึ้นได้ไหมไอเรื่องมาได้อยู่แล้วครับแต่ตลอนถอยกลับนะครับ เดี๋ยวมีเฮเดี๋ยวมีเฮ <laughs> แสงอาจจะส่องเข้ากล้องหน่อยนะครับพี่น้องครับ โคลนนี่เสมอแท็กเลยนะครับ สูงประมาณ 60-70 เซนได้นะครับ แท็กจากพื้นแท็กไปโคลนะครับจนถึงข้างบนนะครับ หลายตันอยู่นะครับคิวไอ้หลายคิวดินอยู่โคลนเนี่ย ตักโคลนไปแค่พงกีไปครับ เพราะว่ามีดินเหนียวติดด้วย ต้องไล่โคลนก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวดูมีครับจะมีปลาครับ เดี๋ยวจะให้สายหลอนหรือเสียเก่งลงไปหาปลา <laughs> จะให้ลงตรงนี้เลยนี่ ตรงนี้แหละ <laughs> ลงได้ป่ะครับ ดูอีกมุมครับพี่น้องครับ ก็ลึกอยู่นะพี่น้อง บ่อนี้ก็ บ่อเดิมประมาณ2 เมตรถึง3 เมตรนะครับ บ่อเดิมแต่โคลนไหลลงเยอะนะครับ ก็เลยตื้น ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ นุหกล้อซิ่งครับ กดติดตามให้กำลังใจ กันด้วยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ